สวัสดีครับ ผมแบงก์บุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโซโล่เพลงรูปชั่วตัวดำครับของวงมอร์แกนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าฟังแล้วก็เอาไปฝึกแล้วก็ไปเล่นได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆนะครับ ส่งเข้าเพลงก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะเข้าโซโล่ครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะสไลด์แล้วมารัวปีครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เร็วมากครับ